มันดูออกที่วัสดุที่ cutting มันมีราคาของมัน การวัดตัวอะไรต่างๆ มันมีราคาของมัน แล้วก็วัสดุวัตถุดิบ พวกผ้าอะไรต่างๆ ก็มีราคาของมัน คือไม่ได้แบบว่า บอกว่าทุกคนต้องมาตัดแบบนี้ แต่ว่า จะบอกว่าเรื่องบางอย่างอ่ะมันโกงกันไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องเงินกับเสื้อผ้ามันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน แล้วก็คนที่มันรู้กันนะมันก็จะรู้กัน แล้วถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้ เออ แต่จริงๆตัวนี้มันก็ไม่ได้ราคาโหดมากๆเนาะ ราคามันอยู่ที่ประมาณ 5,900 อย่างตัวนี้จริงๆเราเอาเสื้อใส่ในกางเกงใช่ไหมแต่ว่าตอนที่ปล่อยเสื้อออก แบบเนี้ย มันก็ยังแบบ ให้ลุคสบายๆที่ดูดีได้ คือเชิ้ตที่คุณใส่ ในงานทางการใส่กับพวกผ้าวูลอยู่แล้วอะแค่แบบ เอามาใส่กับ cotton ในวันสบายๆ แล้วก็ปล่อย ชายเสื้อออกมาพับแขนอะไรเงี้ย มันก็ดูทำให้ feel มันดูเบาสบาย แล้วก็ ยังดูแพงดู เออ ยังดูดีแม้ว่าเราจะดูกระเซาะกระเซิง แต่ว่านั่นแหละ มันคือสิ่งที่โกหกไม่ได้ มันคือสิ่งที่โกงไม่ได้ กางเกงที่มันสวย คุณใส่ยังไงมันก็ดูดีอะ